ครับกลับมาดูแนวคิดนะครับการทำเป็น digital economy
คือนี่ไง
แล้วก็จะมีแนวคิดใหม่ในการตั้งเป็นกระทรวงดิจิทัล
คือจะพัฒนานี้ไงยางพาราเมื่อเบรกที่แล้วเลยอาจจะถูกหลงลืมไปหรือเปล่า
เออหรือว่าจะต้องใช้วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยระบบดิจิทัล
เออ
เวลาดูข้อมูลต่างๆชาวสวนยางจะได้รู้หมด
ลิงก์กันมาหมดเลยปลูกที่ไหนยังไงราคาจะเท่าไหร่
เออแล้วใครเอาไปขายที่ไหนอย่างไรข้อมูลได้โผล่มาชัดเจน
อ่า อันนี้คือต้องทำแน่ๆท่านผู้ชมครับแต่ว่า
ครับ
จะยังไงกันเพราะว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีเองบอกว่าอาจจะมีการตั้งกระทรวงดิจิทัลนะครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับพูดถึงการปรับเปลี่ยนกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือที่เราคุ้นหูกันว่ากระทรวง ไอ ซี ที จะเป็นกระทรวงดิจิทัลอันนี้ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจแบบ digital economy เลยครับบอกว่ากำลังรอรายละเอียดจากหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าคณะก่อน โครงสร้างของหน่วยงานจะต้องทำให้มีเอกภาพการบริหารงานต้องเกิดความเป็นธรรมบริการประชาชนเป็นอันดับหนึ่งรัฐบาลได้ประโยชน์อย่าไปมองเรื่องของธุรกิจเพียงอย่างเดียวพอปรับโครงสร้างเสร็จก็จะเอามาเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับให้มีการพิจารณากันต่อ
ครับ